กวนอันละบาทจ้า
มาพอสินค้าหนึ่งนะครับ เป็นตาฮักตาฮักเป็นตาฮักคือคนขายเนี่ยเบิ่งมันยัง ยิ้มกันนะ
เหลือตัวบ่มีแก้ว
บ่มีแขว
อันละบาท แก้วว่ามี
เห็นบ่ เขาต้มกวนเป็นตาฮักอีหยังหนังเบิ่งหน้าตาคือคนขายบ่หนู เอ้ยเฮ็ดเป็นตาฮักให้เบิ่งมันใส่จานเนาะ ไอ้เฮ็ดเป็นแล้วถามว่า เราเฮ็ด เองบ่เราว่าเฮ็ดเองว่าซั่นคือฮู้จักเฮ็ด ใส่จังซี่ผู้ใดพาเฮ็ดผู้ใดสอนให้เฮ็ดจังซี่
เฮ็ดเองเหรอคะ
จัง คือฮู้จักเฮ็ดใส่เบิ่งเฮ็ดจังข้าวต้มมัดน้อยๆ ฮะ
เฮ็ดเป็นของชำรวยแม่ มันกินละบาทเนี่ยเพิ่นเอาไปเป็นของฝากเพิ่นก็เอาสินะ
เพิ่นเฮ็ดเป็นของฝาก
เพิ่นเฮ็ดเป็นของฝาก
อ๋อผู้ใดซื้อเป็นของฝากเด้อเด้อนี่เด้อ นี่ของฝาก เอาเหมือนหน้าม่วงเสียวยังมาเฮ็ดบัดนี้
บ่มีแล้วก็เฮ็ดซ้ำนี่ล่ะตามฤดูกาลแม่ค่ะ
เอากล้วยกวนบัดนี้
เอากล้วยกวน
เออ
มันบ่
โอ้เฮ็ดเป็นหัก
บ่หลายคือบักม่วงมันบ่จะได้ซื้อดอก
กินอยู่ไม่แย่
เอาแม่นออกกันนะเบิ่งหน้าเบิ่งหน้าเบิ่งหน้ากันนะกับมนเอาแม่นออกกันนะ เอาแม่นออกเนี่ย
มียิ้มยิ้ม
เออยิ้มกันนะยิ้มยิ้มเป้ย เออความน่ารักของคนแก่เนี่ยน่ารักจริงๆเลย